สุกแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ สุกแล้ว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 
มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้น้ำกัน แกงใส่กิโลใส่ ผักอื้อใส่เห็ด ผักขะแยงนะพ่อใหญ่นะก็บ่อยากหอมปานใดเนาะ
บ่หอมแล้ว
อืมอุ้ยแต่ตอนยังหน่อยนะ หอมขนาด ข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ แซ่บๆน้ำกัน แล้วพอจะตักไม้พอสิโดน อืมนะคะ ก็กิโล
ยังไหว
กินแต่ว่ากินถา
จ้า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 
สวัสดีป่าลูป่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลู
เด้อเขาเด้อเขาเที่ยงเด้อ
กินอะไรเด้อพี่น้องเอ้ย เที่ยงน้ำกันเด้
แกงหน่อไม้เด้อ
อ
เอ๊ะเป็นอะไรกินข้าวบ่ครับ
อืมกินกิน
อ้าวกินข้าวเหนียววะ
อย่ามานะซ่า
เอาพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันสบายดี
กำลังนอนไปบ่เฮิงเสียงก็ก็แก๊กไปตื่นแล้วนั่น จักว่าบ่ใครจะกินข้าว
ขนาดป่วยอยู่ก็เด้
ในยินในยินป้องประตูประตูเยอะประตู
อืม
ประตู ประตูประตูประตู ประตูเปิดพระ
กินเด้อกิน
ประตู
อืมเที่ยงกัน
เที่ยงคือกันเลยสองสองสาวเพิ่น
<laughs> มาทำบ่
เด็กโอ้ยเด็กเด้
ประตู
ฮะ ใหญ่มากเลยจัดการเด้อฮะเอาหัวเขาส้นกันบ่
นั่นก็
หัวเอ่ยส้นกันบ่เถียงกันเถียงกัน
แต่นี้มันดื้อแล้วใหญ่นะ สี่สี่จะซาแล้วบัด
หอมดิทั้งโลก
ประตู
แต่เนี่ย ได้ได้ได้เนยได้แบบ
หาเรื่องส่งเลย
อืมตื่นมา เอ็งก็กินข้าวแช่ๆวะฮะน่ะ
ไอ้หัวเลย
เออไม่ใช่ไม่ใช่เอื้อยป่ะ
ยิ้มแล้ว
นอนคราวเดียวนี่อ่ะก็นอนเฮิงก็เฮ็ดได้
อืม
ชั่วโมงสองชั่วโมง
ใหญ่ขึ้นหัวลิ้นร้าย
บ่แล้วเมื่อวานมื้อคืนก็นอนเฮิงอยู่
นี่เป็นผม
ไปสองมันจะอยู่อันมึงไปสองบ่ นั่งนั่งได้
ไปนั่งละลายพวกนั้นเลย
เอาเก็บให้กับทุกหึงเขาจะย่างหลอกขา
มันก็งู เออใส่ได้
นั่ง นั่งไป โอ้ชื่อนั่งนะ
อืม
นั่งรอถ่าสิ
อืม
ลูกก็บอกเก็บ
แม่แม่
อืม
ฮ่าฮ่าพากันเอิญ
จะนั่งเขาเป็นกลุ่ม
คือไหนนะ ไหนนะบักหุ่งกับบ่ หาลูกหลบ อืม
ดินบะเนี่ยข้างห้าม
ให้เขาเอาปูจริงๆใหญ่กับบ่ใหญ่ เอาปุย
มัก
มันเบอร์ใส่ปุ๋ยเนาะ
มักหุ่งส่วนหลายมัน มันสิไปงามมันสิไปอยู่นำคนที่บ่มักตำ
ต้นมากินเยอะ มันยากครับ
บ่เหลือ คืออยู่บ้านใหม่เขาเจ้าก็บ่ได้มักตำ
เออ
ก็ได้มักหุ่งอ้อมเรือนอยู่
อืม นี่ก็นี่
ไปขายอยู่ยังแบบ
เขาบ่ขายบ่มีดอก
ฮะ
นี่เลยให้เกียรติพี่น้องกินให้มาขอก็ให้ ไปขายแล้ว
เนี่ยก็มาหายเจาะนั่นมันหนัก ทางเรียนมาหายไปนะ
ไปยังนั่งรู้จมจม
เขาจะขึ้นเกิดมามาหาเขาเลย
อืม จริงมาจริงมาหา จริงหาเนยดู จริงมา
ไล่เข้ามาเลย นอนรอเวลาเขาจะกินข้าวบ่ต้นไม้ซุป
อืม
มันเวลาแล้วลูก
เรื่องของขอบมาเลย พวกนี้มันนี่
อ่ามาอยู่เหาะอย่างเด้ มาเหาะอย่างเด้
แต่ที่ทุกคนนี่
อ้าว
เย้มาเนาะมาเหาะอย่างเด้
อ้าว อ้าวอ้าวเขามันแม่หน้ามันดึงผมเขาน่ะ
งาน อ่า
ส่งหลุดมาหลุดนะ
อืม
ยังจะขอย้ำมึงทำเขา
ต้องเอาข้าวให้กินบ่บัดนี้
ลองรถมาดึงผมเขาเลย
มันเฮาบ่มาใกล้ช่างง่วนเนาะ
อืม
ตัวโลกแล้วตัว
เมื่อไหร่มันโดดสอดผุดไปแล้ว
มันแหลนตัวหนึ่ง
บักมันแหลมบ่
เอาแล้วไหลบ้านเนี่ย
อืม
ลูกมันเบิดหัวหัวลมไปใส่ออกได้เบิดน้ำมันจับยานโดดนะ ไหล โดดเขาสอดปุดโลก
กดมือมาว่าเฮ้ยพอพอ พอเป็นเนาะ
เบิดเลย
ไม่ใช่
ก็มากินกระตับมันมีตับให้กินละ
อืมจับไก่แล้ว ไก่ให้ดิ เนื้อของ
แม่เหมือนพ่อไปจ้า
อืม
มันมีเห็ดขัดอีก
ไม่จอบมันเป็นสามตัว
อย่าเห็ดเอื้อยอย่างนี้
เห็นอยู่มั้ยสามตัว
สิ่งมาเห็ดเอื้อยเจ็บ
ตอนแรกผมเห็นนะ
โน่โน่
ว่านนี่ก็เห็นอยู่ หมูจะได้ใช้เอาหมดน่ะ
ว่านก็เฮ็ดว่าน
หมดนั้นแต่ว่าตะกี้มันสี่เนาะ
สี่ว่าตะกี้
อืม
เอามาตัวหนึ่งเหลือสาม
ที่นอนนัดตัวเดียวกันแหละเต็มอยู่แล้ว
เอาจะไปไหนจะเห็ดตัวเดียว
เต็มอยู่แล้ว
มันก็แตกเงินเนาะ
ใส่เจ็ดแปดโต้ไปแล้ว
อืม
ตา
อืม
ตัวแดงก็มีเนาะ
มีลายอะไรนี่ ลายยังไง
อันตัวชีลาย
นายว่าบักหวายน่ะ
ลายวายน่ะแต่ตัวหนึ่ง
ตัวผู้ เออแม่น
มันมันไปกันอยู่ลายวายนะ
ลายวายมันสี่ตัว
ไป
อืม
รวมเบิด เรียนบ่เห็นลายวายแล้ว
เห็นตัวเดียวอยู่ในเถียงเขาวัน
เอากินกิน
ลายวายตัวเดียวแหละ
กับตัวหุ่นมีหุ่นก็เห็นอยู่ลุมพุ่น
กินมื้อนั้นน่ะบ่มันบ่แม่นแต่ลายวายบ่
อยู่ลุมนั่นก็สามตัวทั้งตัวไล่ตัววายตัวหนึ่ง
ลายแดงบ่
สามสอง
ลายมันมุนตัวกิน
มันไปได้อยู่ที่มันไปนอนป่านอนดงเนาะ
งาม
ยังอีกนะ
มันติดน้ำไก่ป่าบ่
อืม
เขาก็ได้น้ำผุ่มน้ำเพื่อนเนาะ
ไปไปเลยแบบนี้
ไข่แถวฟ้า
ไก่
แถวป่า
ไปป่า
เห็นบ่แม่ก็จะเตี้ยนะลูกมันเห็นว่าตอนนี้เห็นอยู่จ้ะ ลูกเรื่องยังอยู่ติดอยู่ตัวนึง
ตัวเดียวนะ
อืมมันได้แม่มันน่ะ
ยังเห็นมันนอนในหาแล้วลูกตัวเดียว ยังไง
ลูกเรื่อง
ยก
กัดหน่อยที่
มันหยกบ่เป็นเนาะ น้ำชาอยากกินผลว่ามาหามันแทบผลมันอยากจับ อืม นั่น มันอยากผล มันจะผลกบเลย
ไปป่าลุง
ในอินคาแรมมันนั่นเพื่อนน่ะเบิดจะพันไปหันค่ะ
มันทำมันเก็บ
โอ้ประหยัดได้ของมัน
น่าชาอยู่
คลิป
เอาเงินไผซื้อยานาง
เงินเลย
ถ้า
ไม่ซิบสินะชา
อืม
ไม่ต้องห่วง
เก่งท้าท้าบึกเป็นสิบ
ต้องห่วงนอนนะชาไม่ต้องห่วง
ร้านร้านพยา
อืม แขนกองกันแล้วบอกว่า
ชื่อก็พอได้กินอันใครอยู่ได้สักปันหาย
เล่นปันยูดูหากอง
มันไป
น้องเนยพออยากได้ค่ะ เล่นเถอะอายสิจ้ะ อยากกินอะไรก็ได้หากไม่ยอมซื้อ หากไม่ยอมซื้อที่โดเห็นบ่กิน
ถ้าว่าถ้าว่าที่ซื้อมาให้แจ้วัน
หืม
ไม่ทำมีแต่สี่พันกีบ
เออ ซื้อไปในสิบพันซื้อนางหาพันบ่ ซื้อขนมอยู่สี่พัน
สามพัน
ซื้อไปแปดพันบ่
พ่ออยู่ พ่ออยู่พันกีบ
ซื้อไปเก้าพัน
เท่านี้อันนั้นแม่กับไพ่ตัวเก่าน่ะปกติตายาน่ะหินเอาเบิ่งของเพิ่น
เขาขาว
อืมขาวๆน่ะดิ
บ่กิน บ่กิน
เอากลับมามึงกำไพ่นั่นก็มีอยู่ หืม
อ้าว
มันคือปิดมันคือมันเด็กเช่าเองมันเนาะ
ต้องหมดนะ
มาทำต้นอาปาก
ยังเขา คือหมุน
หืม
ไฟเขา
อืม
ปักมันบนเนี้ย
ปรับมันรวม ครับ
มันแต่ปักแหวน
มันมีบ่
มันแก่ไปละ
ใช่ไปย่อหมอซะ
ย่ามาแกล้งเลยเหรอ
อย่าแรง
มันอิ่มแล้วมันจะบ่วนเนาะ
อืม
ไอ้เจ้
กินเขาเยอะ
อืม
ไอ้เจ้ ไอ้เจ้เจ้
มันอยู่
อ๋อนี่พูด
หืม มันหิ่งค่ะ
อืม
ครับ
เร็วออกปาก คู่ปาก คู่ ให้หน่อยดีโดนตก ว่า มันตกอยู่ว่ามันได้ เปื่อย
เดี๋ยวทีได้บ่เนี่ย เนี่ยมาทีได้เนี่ยมาพูดได้ คือเคยเห็น
พบกันใหม่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า
อะไรวะ